สวัสดีค่ะ ตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมประเทศไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ จึงจะทำให้หลายจังหวัดของไทยนั้นมีฝนตกหนักและตกหนักเพิ่มมากขึ้น และมีโอกาสเกิดน้ำท่วมสูงได้นะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าในขณะนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน รวมถึงทางด้านของประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ เป็นกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านของเวียดนามตอนล่าง จะเคลื่อนผ่านทางด้านของประเทศไทยลงสู่อ่าวมัตตบัน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นั่นเองค่ะ ส่วนพายุไต้ฝุ่นมาวาบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกวันนี้กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือ ห่างจากเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ประมาณ 1,300 กิโลเมตร คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณหัวเกาะลูซอน และจะเคลื่อนที่โค้งกลับไปทางทิศเหนือ ราววันที่ 28-30 พฤษภาคมนี้ พายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทย เพียงแต่จะดึงดูดให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้น ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากที่มีโอกาสเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่ภาคเหนือได้แก่จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ส่วนภาคอีสานค่ะเสี่ยงที่สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ส่วนที่ภาคกลางนะคะ เฝ้าระวังที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกค่ะ เสี่ยงที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ค่ะ เสี่ยงที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะคะ ขณะที่คืนนี้กรุงเทพมหานครจะมีฝนตก60%ของพื้นที่ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเพิ่มขึ้น70%ของพื้นที่ หลังจากนั้นวันจันทร์ไปจนถึงวันพุธ ฝนจะลดลงคิดเป็น40%ถึง60%ของพื้นที่ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในต่างประเทศกันค่ะ สำหรับทวีปเอเชียนะคะ ที่ปักกิ่งมีฝนตกค่ะ ส่วนที่โซลอากาศเย็นสำหรับโตเกียว เฉิงตู มะนิลา ฮานอย มีเมฆบางส่วนค่ะ ส่วนทวีปยุโรปนะคะ ที่ลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส อากาศหนาว บูดาเปสต์ อากาศเย็น สำหรับทวีปอเมริกา ชิคาโก นิวเม็กซิโก อากาศหนาว นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส แวนคูเวอร์ อากาศเย็น และดัลลัส มีเมฆบางส่วน ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ